ลดฝ้ากระ พร้อมกระชับรูขุมขนนะคะทุกคน เจ๊ไก่ก็สรรหามาแชร์อีกเช่นเคย ไข่แดงผสมกับสมุนไพรมาส์กหน้าเนียน โคเลให้มันเข้ากัน จนมันเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยนะคะทุกคน กลิ่นน้องก็คือหอมมาก บ่ได้เหม็นคาวไข่แดงอิหยังเลย คือสมุนไพรมันกลบกลิ่นไปเรียบร้อยแล้ว ล้างหน้าทำความสะอาดทุกครั้งในการมาส์กหน้า การมาส์กหน้าคือการเติมอาหารเสริมให้กับผิวเราดีๆ นี่เอง หลังจากนั้นก็มาส์กพอกลงไปแบบนี้เลย ไม่ต้องขัด พอกอย่างเดียว ก็คือแบบพอกลงไปให้หนาๆ ได้เลย แล้วก็เราจะทิ้งไว้สัก 15-20 นาที คือผ่านไปเร็วมาก เห็นไหม มันจะหน้าเงาและเนียน หลังจากนั้นเจ๊ไก่ก็จะมาล้างหน้าออกด้วยสบู่หน้าเงาเพื่อปรับผิวให้เรียบเนียนขาวกระจ่างใส และล้างหน้าได้สะอาดเอี่ยมมาก เพราะว่าฟองน้องมันเป็นฟองที่สมูทใส แล้วก็ฟองที่นิ่มมากนะคะทุกคน ฟองเยอะมากนี่ ล้างไปขัดไป แล้วก็อ่อนโยน ไม่ทำให้แสบตา เห็นไหม ทุกอย่างเลือกมาก็คือให้มันอ่อนโยน สามารถใช้ได้ทุกวันเลยในการมาส์กหน้าสูตรนี้ ยิ่งมาส์กยิ่งดียิ่งได้นะแม่